กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวกูกูลิงกูลิงไก่กาทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Once Human นะครับผมใน scenario ของ The Way of Winter นะครับ ผมเห็นเพื่อนๆหลายคนเนี่ยสงสัยว่าทำไมผมฟาร์มอยู่แล้วผมก็ตาย หรือว่าขับรถอยู่แล้วผมก็ตายนะครับผม วันนี้ผมก็จะพามาหาคำตอบกันว่าทำยังไงไม่ให้ตายนะครับผม อันดับแรกที่เราต้องรู้เลยก็คือเรื่องของ temperature หรือว่าอุณหภูมิในร่างกายนะ ตอนนี้มันมีฟังก์ชันใหม่มันอยู่ขวามือนะครับผมเพื่อนๆเห็นไหมตรง minimap เมาส์ของผมชี้อยู่ มันจะมีหลอดสีฟ้าและหลอดสีขาวรวมไปถึงหลอดสีแดงนะครับผม แล้วก็จะมีเข็มหนึ่งเข็ม เข็มหนึ่งเข็มเนี่ยก็จะบอกว่าตอนเนี้ยอุณหภูมิของเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ปลอดภัยหรือไม่ ถ้าเข็มชี้อยู่ที่สีขาวเนี่ยในวงสีขาวเนี่ยก็คือเราปลอดภัยนะครับผม แต่ถ้าเข็มเนี่ยไปที่สีฟ้าหรือว่าสีแดงเนี่ยเริ่มไม่ปลอดภัยละอาจจะหนาวตายหรืออาจจะร้อนตายก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วผมจะทำยังไงให้อุณหภูมิอยู่สีขาวตลอดครับพี่ วิธีการนะครับผมก็คืออันดับแรกเราต้องดูเป็นก่อนว่าตอนนี้ resistance ของเราเท่าไหร่ ไปที่เกียร์นะ ตอนนี้เมื่อกี้ผมกดมาที่เกียร์แล้วก็มาที่ detail แล้วก็ดูว่า resistance เท่าไหร่ ตอนนี้ cold resistance ของผมอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับผม แล้วก็ frost resistance ยี่สิบห้า นะ วิธีการก็คือให้เราไปอัพ skill นี่เลย อันดับแรกเลยไปที่ Memetics แล้วก็อัพ skill นี้ก่อนเลยครับผม อาหารขั้นสองนะครับ มาอัพตัวนี้เพื่อจะได้สร้างสร้างอาหารตัวนี้ได้ แล้วก็อัพ skill อีกอันหนึงก็คือตัวนี้ Polar Expedition นะครับผมอันแรกเลย อัพไปเพื่อเราจะได้สร้างหิน หินนี่นะสำคัญนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันสำคัญยังไง พอเราอัพ skill แล้วเนี่ยให้เรามาที่โต๊ะ Supply Workbench ของเรา แล้วมันก็จะมี skill ใหม่มาเป็นหินตัวนี้ Heatium Heatium เนี่ยบอกอะไร เมื่อ Heatium อยู่ในกระเป๋าเนี่ยจะเพิ่ม Cold Resistance และ Frost Resist สิบเปอร์เซ็นต์เลยด้วยกัน หกสิบ นาทีเห็นไหมครับผม หกสิบ นาทีนะ ขึ้นอยู่กับ tier <coughs> ขอประทานอภัยครับอ่ะตอนนี้ผม craft ไว้แล้วเดี๋ยวผมจะใส่ให้เพื่อนๆดูแล้วกันใส่กระเป๋าไว้โอเคไหมนี่นะผมใส่กระเป๋าปุ๊บเมื่อกี้ resistance ผมเท่าไหร่นะครับผมทวนอีกทียี่สิบห้าใช่ไหมหรือสามสิบห้านะขออีกทียี่สิบห้าแหละ ตอนนี้เป็นสามสิบห้าแล้วเห็นไหมคุณผู้ชม เพิ่มอีกสิบเป็นสามสิบห้าตอนเนี้ยแล้วก็หลอดสีขาวก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ยิ่ง resistance ของเราเยอะขึ้น หลอดสีขาวก็จะเยอะขึ้น เราก็จะปลอดภัยขึ้นนะครับผมตอนนี้สามสิบห้านะแล้วผมก็จะกินอาหารให้เพื่อนดูนะครับผมกินอาหารอ่ะตามทิ้งไว้ละส่วนผสมอาหารหาจากไหนครับพี่ส่วนผสมอาหารเหรอก็คือเราจะได้จากตัวนี้อืม Spiced Metal ตาม map เลย เดินเดินไปอยู่แล้วก็กดเก็บให้เก็บไว้กินเลยก็ได้หรือว่ารอแล้วแต่จะเก็บไปทำอะไรก็ได้ครับผมหน้าตาแบบนั้นเลย แล้วเพื่อนๆก็กลับมาที่บ้านแล้วก็ craft ได้เลยครับผม อันนี้ของผมไม่ได้เก็บมาหมด <laughs> กินหมด นี่นะ นี่ใช้ Spiced Metal กับซอสนะตัวนี้แล้วก็ craft ได้เลย พอ craft เสร็จแล้วเนี่ยแล้วเราก็กินนะครับผมเดี๋ยวผมจะกินให้เพื่อนๆดู โอเค กินก่อน โอเคครับผมกินแล้วหลังจากนั้นเราก็มานั่งดูได้ resistance อ่าเป็น สี่สิบห้า เห็นไหมเพื่อนๆเมื่อกี้ สามสิบห้า ตอนนี้เป็น สี่สิบห้า เพราะว่าอาหารมันเพิ่มมาอีก สิบ นะครับผม และหลอดสีขาวเพิ่มด้วยเห็นไหมเพื่อนๆแทบจะไม่เห็นหลอดสีฟ้าแล้ว Holy shit ตอนนี้คือเราแบบโคตรจะปลอดภัย หรือเพื่อนๆอยากจะแบบสบายกว่านี้ก็ถือคบเพลิง อ่าคบเพลิงเพิ่มอีก เพิ่มสบายคือคบเพลิงคือ easy สุดแล้ว easy ก็ง่ายเหมือนกัน คบเพลิงง่ายๆเลยเนี่ยถือคบเพลิง แต่ถ้าไม่อยากเป็นคบเพลิงก็ทำตามที่ผมบอกอย่างอื่นก็ได้ มันได้ resistance เหมือนกัน อีกอันนึงก็คือโต๊ะ โต๊ะเกียร์ โต๊ะเกียร์นะโต๊ะเกียร์คืออะไรวะ เออ ทุกคนน่าจะมีแหละ โต๊ะเกียร์แหละ โต๊ะเกียร์มาดูที่ชุดหรือกางเกงก็ได้อะ หรืออะไรก็แล้วแต่มันจะมีระบบใหม่เข้ามานะครับเพื่อนๆ เป็นระบบหนังสัตว์ นี่เห็นไหมหนังสัตว์ สมมติผมอยาก craft ชุดเนี้ย เลือก tier ก่อนอะเลือก tier แล้วก็เลือกหนังสัตว์ ขอโทษที่เน้นคำว่าสัตว์ โอเค มันจะมีหนังหมี หนังอ่ากวาง หนังอื่นๆนะ เห็นไหม มันจะแบบให้ให้ให้เขาเรียกว่าอะไรนะ เอฟเฟกต์พิเศษที่แตกต่างกันของหนังแต่ละชนิด อ่า ซึ่งสัตว์ทุกตัวในเกมเนี้ยมันก็จะให้หนังที่แตกต่างชนิดกัน และเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันนะครับผมสำหรับกรณีเนี้ยคือผมอยากได้หนังของหนังหมี เพราะว่าผมอยากได้ cold resistance นี่เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆตอนแรกเพื่อนๆจะไม่รู้มันให้อะไรโคมันต่างกันยังไง เพื่อนเพื่อนแค่เลื่อนลงมา นี่เห็นไหมหนังหมีให้ cold resistance and frost สิบแล้วก็อื่นๆหนังหมีเอ้ยโทษครับหนังหนังกวางเนี่ยให้ห้าหนังนี้ได้ห้ากับสิบอะไรก็ไม่ไม่รู้เหมือนกัน ในเคสนี้คือผมใช้หนังหมีนะ ผมชอบใช้หนังหมี แล้วก็ผมก็จะกดหนังหมี แล้วก็มากด hold to confirm แล้วก็ craft หลังจากนั้นเราก็จะได้ resistance เพิ่มอีก สิบ นะครับเพื่อนๆ อันนี้ผม craft ไปแล้วผมไม่อยาก craft ใหม่เพราะทรัพยากรมีน้อยโทษที แล้วหลังวิธีการหาหมีเนี่ยหายังไง ของผมเนี่ยมี location หมีที่แนะนำนะ ของผมเลยผมใช้อยู่คนเดียว ก็คือตรงเนี้ยเป็นขั้วโลกเหนือ ไม่รู้มันคือช่วงขั้วโลกเหนือหรือเปล่า ผมผมอ่าผมวางกระต๊อบไว้กระต๊อบวิธีการที่เราจะ warp ฟรีก็คือวางกระต๊อบนะเพื่อนๆ ก็คือกดตัว T เนี่ยวางได้เลย วางตรงไหนก็ได้ เอาไปวางไว้สร้าง เอาไปสร้างวางเอาไว้ warp ฟรี แต่เราต้องฆ่าตัวตายนะผมฆ่าตัวตายก่อนฆ่าตัวตายไป give up ครับผมไปแล้วผมก็จะไหลตายโอเค หลังจากนั้นมันก็จะให้เราเนี่ยเลือกจุดเกิด เราเลือกเราก็เลือกไปที่จุดที่เราวางกระต๊อบไว้นะเราไปฟาร์มหนังหมีกัน จุดนี้คือแบบมีแต่หมี ทุกคนจะเห็นเลยว่ามีหมีนะครับผม ทุกคนจะเห็นหมี โอเค ไม่ต้องผวนนะครับผม <laughs> นี่นะครับกูลิงกูลิงไก่กาลิงกูลิงลิงไก่กากูลิงลิงไก่กากูลิง พอมาถึงแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นหมียืนเบ่งกล้ามอยู่ตรงนี้กับหมีที่เดินอยู่ตรงนี้ โอเค แล้วก็ต้องอทำการ ส่งน้องไปบนโลกก่อน <laughs> อาจจะดูอาจจะดูแบบ รุนแรงเกินไปนิดนึงนะเพื่อนๆต้องขอประทานอภัยว่าเราต้องต้องใช้หนังทำไมน้องยังนั่งอยู่วะ น้องโกรธอะไรหรือเปล่าเอาว่าขุดก่อน ขุดเลยวะ เห็นไหมเพื่อนๆเราจะได้หนังหมีเพิ่มมาซ้ายมือเห็นไหมเห็นไหม หนังหมี หน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูหนัง นี่อย่างนี้เลย พอจริงๆเดินไปอีกเราก็จะได้หนังหมีก็ได้นะเดินไปเรื่อยๆก็จะมีหนังหมีเพียบเลยครับผมมีน้องหมีเพียบเลยแล้วก็จะมีกล่องด้วยนิดหน่อยนะ แต่นี่คือผมมาสาธิตเฉยๆเดี๋ยวผมว่ากลับบ้านละเพื่อนๆว่ากลับบ้านก่อนนะครับ กูลิงกูลิงไก่กาลิงกูลิงลิงไก่กากูกูลิงลิงไก่กา นะครับผมพอเรามาถึงบ้านแล้วเนี่ยก็ไป craft ปกติตามที่ผมบอกเมื่อกี้นี่เลยเลือกหนัง นะ เลือกหนังที่ใช่ เลือกหนังที่เราจะใช้น่ะมันมีเลยน่ะเดี๋ยวเพียบเลยเนี่ยเห็นไหมไหมมีเอฟเฟกต์แตกต่างกันนะครับผมก็เลือกเลือกแล้วก็กด craft ได้เลย ถ้าหนังหมีก็ตามที่ผมเก็บมาได้ก็ craft ได้แล้วก็จะได้ cold resistance เพิ่มมา เพื่อนๆลองไปเล่นๆดูนะครับผมมันมีฟังก์ชันขึ้นมาใหม่อันนี้คือดีมากที่เพื่อนต้องรู้ ส่วนไอสิ่งสุดท้ายและท้ายสุดเลยก็คือเรื่องของของที่เข้าใหม่มันมีของชิ้นหนึ่งชื่อว่าสิ่งนี้ครับ Snow Mobile นะ ก็คือถ้ามีไอเนี่ยติดกระเป๋าไว้เนี่ยจะเพิ่ม Movement Speed แล้วก็ Cold Resistance อีกสิบเมื่ออยู่ใน Snow เห็นไหมไหมอันนี้คือดีครับผมควรจะมีหรือคนไหนไม่มีก็มาซื้อที่ผมได้ <laughs> ผมอยู่ผมอยู่เซิร์ฟเวอร์สอง <laughs> มาอุดหนุนได้นะครับผมแล้วก็พอเราใช้แล้วเนี่ยก็คือ สมมติใครที่ยังไม่มีนะผมจะบอกวิธีการซื้อก็คือเราพิมพ์ที่แชทโลก พิมพ์เลยพิมพ์หาว่า want to buy snowmobile นี่ want to buy แล้วก็ snow อะไรวะนั่นแหละพิมพ์พิมพ์แล้วก็กด enter ก็จะมีแบบคนขายขายอยู่นะครับผมไปหาซื้อได้ติดตัวไว้มันพังยากไอ้ตัวนี้ ก็วันนี้ก็หมดไปแล้วครับผมวิธีการทำยังไงให้เราไม่หนาวตายส่วนไอ้ร้อนนี่คือผมไม่แน่ใจผมยังไม่ค่อยเจออะไรที่มันร้อนเกินไปนะอาจจะต้องรออาจจะต้องรอ speed สองนะครับผม ก็วันนี้ก็หมดแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะแล้วก็วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอที่ดีๆแบบนี้อีกต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ